สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิง เพิ่นเลี้ยงควายสายพัฒนาค่ะ ลมแห้งแห้งค่ะมื้อนี้ พิกัดก็อยู่ บ้านโนนแดงตำบลนาเยียอำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลเด้อค่ะ หรือว่าแต่ก่อนเป็นบ้านนาจานหมู่6เด้อค่ะ ก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับ เจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแนะนำเจ้าของนะคะ
สวัสดีครับ ผมพอนายสมชายครับผู้ใหญ่บ้านหมู่6ตำบลนาเยียอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีครับ
เลี้ยงควายมาจัก ปีละค่ะเนี่ย
เริ่มเลี้ยงควายมานี่ก็ประมาณปีนึงนะครับแต่ก่อนเนี่ยเลี้ยงงัว
ป่านนี้จังไดจังหันมาสนใจเลี้ยงควายค่ะเนี่ย
เพราะว่างัวนั่นบอกง่ายว่า เวลาเขาเลี้ยงแล้วเวลาพ่อค้ามาซื้อเนี่ยมันตีจังซั่นจังซี่มันหลายหม่องตีก็เลย ใจออกนึงมันก็กินหญ้าบ่ดีคือควาย
บัดนี้ตอนเริ่มเลี้ยงครั้งแรกนี่เป็นสายพัฒนาเลยบ่ค่ะหรือว่า
ก็คือเริ่มจากเพิ่นนี่เลยนะเริ่ม
เลี้ยงควายบ้านๆก่อน ตัวนี้ตัวแรกเลย
ตัวนี้ตัวแรก
เลี้ยงแบบซื้อควายงามมาเลย
ครับผม
ตัวนี้เพิ่นสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
145ครับ
145เพิ่นเป็นสายใดเนี่ยค่ะพ่อแม่
ดาวซีพี่
อ๋อ
ดาวซีพี่ลืมไป
เพิ่นเป็นลูกดาวซี่พี่
ดาวซีพี่
เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะแม่เนี่ย
สองตัวครับเป็นตัวที่สองนี่
ลูกตัวแรกเพิ่นตัวผู้ตัวแม่ค่ะ
เพิ่นว่าตัวแม่ได้ล่ะ
ตัวแม่
เจ้าของเก่าเพิ่นว่าตัวแม่
ตัวนี้ก็ลูกเพิ่นตัวแม่
ลูกเพิ่นครับตัวแม่ครับ
เกิดได้จักมื้อแล้วค่ะเนี่ย
เกิดได้22มื้อครับ
22 มื้อตัวแม่
เกิดวันที่ 21วันที่21
เป็นตัวแม่เด้อค่ะตัวนี้เพิ่นเป็นลูกไผค่ะ
พ่อเพิ่นบิ๊กอุ๋ยครับ
บิ๊กอุยอยู่คอกพ่อนิด
พ่อพญนิดครับ
บิ๊กอุยนี่เพิ่นเป็น
เพิ่นเป็นนั่น
สายใด
ลูกแม่กำไลครับแม่กำไล
อ๋อเป็นลูกแม่กำไล
ครับผม
งามนะคะตัวนี้เนาะ หางก็ยาวโกกหางก็ใหญ่ค่ะแข้งขายาวขนาด
ตัวกระเงาเบิด
แม่นค่ะช่วงโตก็ยาว เล็บก็งามเลยค่ะ เดี๋ยวเบิ่งแม่เพิ่นชัดๆเลยค่ะแม่ก็งามแม่สูงเท่าไหร่ก็ค่ะเนี่ย
145ครับ
145เลยค่ะ แม่เพิ่นเล็บงามๆค่ะ หางก็งามเด้อค่ะ แม่เพิ่น โคมที่สองนี่ล่ะค่ะ ซื้อแม่ท้องมาบ่ค่ะ
ซื้อแม่ท้องมากครับ
ตอนซื้อมาซื้อมาเท่าใดคะแม่เนี่ย
ซื้อมา61,000ครับ
61,000เพิ่นท้อง
โอ้ย
ตอนนั้นเพิ่นท้องอยู่ ซื้อมาจักเดือนค่ะเพิ่นจังคลอดเนี่ย
ซื้อมา2 เดือนครับ
ก็ออกลูกมาเป็นตัวนี้
ครับผม
น่าฮักขนาดตัวผู้ตัวแม่ค่ะนี่
ตัวแม่ครับ
เพิ่นคลอดได้โดนปานใดนี่
เพิ่นนี่ ฮอดวันที่10ได้2 เดือนโอ้มื้อนี้โอ้บ่ได้เดือนหนึงเนาะมื้อนี้วันที่10พอดีบ่ได้เดือนหนึงได้เดือนหนึง
มื้อวันที่10มื้อ11มื้อนี้
เออนั่นล่ะก็ทำว่าเดือนเดือนของวันที่10
ตัวแม่ค่ะ เพิ่นสิตัวแม่หรือตัวผู้
ตัวแม่ครับ
เพิ่นสิเป็นควายแคระบ่นี่
บ่เป็นครับเพราะว่าเบิ่งขามันตะกี้ผมใหญ่มันแค่อยู่มันเป็นเบิ่งขามันเป็น
ถ้าเป็นควายแคระก็ดีเด้เนาะ
ผมก็ว่าอยู่บ่จังไงก็เป็นข้อแค่บ่โดดหน้าวะ
แม่เพิ่นขึ้นใหม่หรือยังค่ะตัวนี้
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
ผสมยัง
นั่งครับพอมันก็ได้เดือนเดียวเลยผสม
อ๋อยังไม่ได้ผสมเลยค่ะ
มื้อนั้นเพิ่นนี่เพิ่นเอาปุ๋ยมาใส่ก็เลย มัน อยากลงแหน่มันก็เลย ผมไว้ใส่อัน นั้นละบัดนี้เพราะว่าซื้อน้ำเสียมาแล้ว
ของหยังค่ะบิ๊กเบิร์ดน่ะบ่
เรียกว่าครับใส่
อ๋อเพิ่นสิผสมบิ๊กเบิร์ดเด้อค่ะรอบหน้า
ไป พร้อมนั่นมันเป็นข้วยลูกสาวดอกข้วยบ้านเพิ่นให้มาพ่อดองเพิ่นให้มาเลี้ยงซื่อ
อ๋อ ต้นของเจ้าของนี่มี
ๆนี่
สองโคม
สองโคมนี่แหละครับ
ตัวนั้นค่อยร้านตรงนั้น
คิดไว้ว่าจะเลี้ยงให้มันมีจักโตค่ะในของนี่
ความตั้งใจว่า ก็ ทำบ่ได้ขายเพิ่นก็เปิดไปแล้วเนาะแต่ว่าตะกี้ก็ว่าเดี๋ยวเลยเปิดในเรียนน้องเบิ่งคันมาอันนี้ ตั้งใจจริงว่าขัดสมแล้วบ่ได้ปีหน้าก็สิอยู่ประมาณ9 โต
อยากได้ไว้เก้าโต
ครับผม
สิซื้อเขามาเพิ่มบ่ค่ะ
ว่าคันมันซื้อก็บ่ได้ซื้อพ่อพันธุ์ครับในใจซื้อพ่อพันธุ์มา หาเลี้ยงครอบครัวในใจนะ
อ๋ออยากได้พ่อพันธุ์ไว้
พ่อพันธุ์ไว้
โคมนี่บ่ค่ะจะเปิดราคานี่
พวกนี้แหละครับครับ
ให้ลูกมาแล้วสองโตตัวนี้ตัวที่สองนะคะ ลูกเพิ่นเป็นตัวแม่ตัวนี้ค่ะได้22 มื้อ
สูงเดี๋ยวนี้185
จะเปิดอยู่ราคาที่เท่าไหร่คะนี่
450,000ครับ
450,000เด้อค่ะ45ราคานี่ต่อรองได้หลายบ่คะ
ก็จะคุยกันเบิ่งครับคุยกันเบิ่ง
คุยกันเบิ่งเด้อค่ะต่อรองได้อยู่
ครับ
งามขนาดค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มันไม่มั่นแล้วละ
สูงใหญ่นำเนาะเขาก็งามค่ะ รูปแบบตาหักแห้งค่ะ ขายเป็นโคมบ่แย่
มันก็สิแยกบ่ได้ตัวของมัน
มันยังเด็กหน่อยอยู่
ยังหน่อยอยู่
ถ้าแม่นไผสนใจก็
แต่ว่าคันแม่นได้วาง10 เดือนคันสมบิ๊กเบิดแล้วก็สิแยกไปแต่แม่มันนั่นละ ขันสู้มันบ่ได้ขายง่ายก็สมแล้วขันลูกมันใหญ่ก็คือจะได้ลูกมันไว้นำมันนะ
อ๋อค่ะถ้าแม่นผสมบิ๊กเบิร์ดแล้วก็ถ้าแม่นเอาลูกไว้
โอ้ง่ายซะขายแต่แม่มันเออ เออ เออ
ถ้าแม่เพิ่นท้องนี่คิดว่าสิเปิดเท่าใดสมมุติว่าแม่อย่างเดียวแล้วก็ท้องบิ๊กเบิร์ด
ตอนนี้บ่ทันตอนนั้นบ่ทันได้ว่าครับบ่ทัน
ยังบ่ถึงเวลา
ฮอด บ่ทันถึงเวลาครับ
แต่ว่าตอนนี้เปิดอยู่450,000ก่อน
ครับผม
450,000เด้อค่ะแม่นี่เพิ่นซื้อหยังค่ะแม่นี่
ซื้ออันละอองดาวครับ
ละอองดาวคอมเมนต์กันเรื่อยเลยสองตัวนี่
<laughs>
ถ้าแม่นไผสนใจก็โทรมาหาได้
ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
ก็
088
117
117
4153
4153
ครับตัวนี้เบอร์ย้ายครับเบอร์ผมจำบ่ได้
เบอร์แม่บ้านเพิ่นนะคะโทรมาได้คือกัน
ค่ะโทรมาได้คือกันค่ะ
ติดต่อได้เพิ่นอยู่นำกันตลอดค่ะ ตัวนั้นตาก <laughs> ตะป้ออยู่
กล้วยพื้นบ้าน